ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ สิบหก ปีแห่งความลวง ไม่รู้มีใครเชื่อบ้าง ทักษิณจะกลับมาติดคุก อ้างเหตุผลคือเพราะตัวเองเป็นคนของประชาชน ครับ หากไม่มีการเลือกตั้ง ทักษิณจะพูดเรื่องกลับมาติดคุกหรือไม่ หากเป็นความประสงค์จะกลับมาจริง ทำไมต้องพูดในช่วงเวลานี้ สิบหก ปีที่ผ่านมาทำไมไม่พูด ทำไมถึงบงการให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่ง เพื่อให้ตัวเองพ้นผิด สุดท้ายรัฐบาลพินาศ ทักษิณยังคิดว่าตัวเองมีความสำคัญ สามารถสร้างแรงกระเพื่อมทางการเมือง เพื่อให้พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งแบบแลนสไลด์ได้ ด้วยการออกแคมเปญเดินเข้าคุก พ่อค้ายังไงก็คิดแบบพ่อค้า มองต้นทุนกำไรสำคัญที่สุด วิธีการเรื่องเล็ก ช่วยทวนความจำกันหน่อยครับ โดยเฉพาะมวลชนเสื้อแดง ทักษิณเคยประกาศอะไรเอาไว้บ้าง ปราศัยผ่านวิดีโอลิงก์เมื่อคราวการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ว่า ถ้าเมื่อไรเสียงปืนแตก ทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที มาหรือเปล่าครับ ทักษิณปลุกเร้าให้คนเสื้อแดงล้มรัฐบาลอภิสิทธิ์ เมื่อดูแนวโน้มแล้วล้มไม่สำเร็จ ทักษิณไม่กลับ เพราะกลับคือติดคุก คนเสื้อแดงจำนวนหนึ่งคิดได้ เพราะมั่นใจว่าทักษิณหักหลัง แต่จำนวนมากก็ยังเฉยกับสิ่งที่เกิดขึ้น พูดในแง่ผู้นำ ผู้ที่ได้รับการศรัทธาการรับปากว่าจะมาเดินนำหน้าประชาชนในการต่อสู้กับเผด็จการนั้น ถือว่าสำคัญมาก ถือเป็นคำสัญญา ทักษิณกลับผิดสัญญา ปล่อยให้คนเสื้อแดงเสียชีวิต โดยไม่มีท่าทีว่าทักษิณได้เตรียมตัวเดินทางกลับไทยด้วยซ้ำ คราวนี้จะกลับมาติดคุกกระตุ้นเพื่อไทยชนะเลือกตั้งแลนสไลด์ เชื่อเถอะครับ ถึงเพื่อไทยชนะเลือกตั้งกวาดเรียบได้ห้าร้อยเสียง ผู้สมัครพรรคอื่นสอบตกหมดทักษิณก็ไม่กลับ เพราะกลับคือคุกไม่ได้ติดกัน สองสาม วัน สวสมชายแสวงการโพสต์เฟซบุ๊กอธิบายเรื่องนี้ละเอียดยิบ อย่าให้ราคากลยุทธ์ปั่นกระแสเลือกตั้ง ทักษิณกลับไทยได้ทุกวัน ต้องจำคุกก่อนหนึ่งในสาม ข่าวที่นายทักษิณให้สัมภาษณ์ว่าจะกลับมาประเทศ จะขอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โดยไม่ต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยแบบเดิม ยอมรับโทษจำคุกในเรือนจำ ที่ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกแล้วยังเหลือโทษที่ยังไม่หมดอายุความ สาม คดี รวม สิบ ปี ขอฝากข้อมูลข้อกฎหมายให้อ่านละเอียดกันครับ เพราะหลักเกณฑ์การขอลดโทษของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม ที่เคยใช้อำนาจเลื่อนชั้นนักโทษเส้นดีเฉพาะรายแบบสามวาระรวด เพื่อช่วยบางคนบางกลุ่มให้เข้าเกณฑ์ขอรับพระราชทานอภัยโทษแบบเดิมๆนั้นทำไม่ได้แล้ว ทุกคนจะต้องเข้าเกณฑ์ใหม่ รับโทษให้สังคมปลอดภัยก่อนอย่างน้อยหนึ่งในสามของคำพิพากษาถึงที่สุด นายทักษิณต้องใช้เกณฑ์เดียวกับนักโทษเด็ดขาดทั่วไปคือ ต้องรับโทษจำคุกก่อนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหรือแปดปี สุดแต่ระยะเวลาใดจะเป็นคุณมากกว่า จากโทษที่ศาลพิพากษาคดีถึงที่สุดแล้ว ยังไม่หมดอายุความเหลืออยู่สิบปี นายทักษิณจะต้องเป็นนักโทษเด็ดขาดจำคุกในเรือนจำสามปีหกเดือนก่อน จึงจะเข้าเกณฑ์ขอเลื่อนชั้นเป็นนักโทษชั้นดีชั้นดีเยี่ยมชั้นเยี่ยม เพื่อขอรับพระราชทานอภัยโทษได้ต่อไป ดังนั้นการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของนายทักษิณจึงเป็นอีกหนึ่งวาทกรรมเพื่อสร้างตัดกระแสมวลชนที่สงสัยและมีคำถามเรื่องการที่จะมีการออกพรบนิรโทษกรรมสุดซอยอีกหรือไม่หลังจากได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้งครั้งนี้ เขาจึงต้องปฏิเสธผ่านสื่อมวลชนว่า จะไม่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ตัวเองแต่ได้เตรียมแผนการหลายเรื่องไว้สำหรับการไม่ต้องรับโทษในคดีที่ศาลพิพากษาถึงที่สุดไว้แล้วภายใต้หลักคิดเดิมว่าชีวิตนี้จะไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว ส่วนตัวทราบดีครับว่าเขาเตรียมจะทำอะไรบ้าง แต่ขอยังไม่เปิดเผยเพราะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเกมอีก นานมากถึงสิบหกปีแล้วที่นายทักษิณหนีคดีไป ถามว่าวันนี้นายทักษิณพร้อมไหม ถ้าพร้อมกลับมารับโทษในเรือนจำก่อนหนึ่งในสามจริง บินเครื่องบินส่วนตัวกลับไทยได้ทุกวันครับ ไม่ต้องรอหลังวันเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาหรอกครับ นานไป แถมให้อีกนิดครับ ไม่ใช่ติดคุกตามที่ศาลพิพากษาไปแล้วอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ยังเหลืออีกสองคดี ที่อยู่ในชั้นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มีคดีทุจริตการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ จี ทู จี ล็อตสอง จำนวนแปดสัญญา คดีนี้ผู้ถูกกล่าวหาเป็นนักการเมืองตระกูลชินวัตรแทบจะยกตระกูลอาทิทักษิณยิ่งลักษณ์รวมไปถึงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ด้วย อีกคดีคือการอนุมัติสั่งซื้อเครื่องบินแบบ เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย และ เอ สามสี่ศูนย์ หกร้อย ของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้การบินไทยมีหนี้สินเพิ่มมากขึ้นอาจติดคุกเพิ่ม พรรคเพื่อไทยรอดจากคำร้องทักษิณครอบงำมาทุกครั้ง ดูกันชัดๆอีกทีครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ระบุถึงการครอบงำไว้อย่างไร มาตรา ยี่สิบแปด ห้ามมิให้พรรคการเมืองยินยอมหรือกระทำการใดอันทำให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิก กระทำการอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความเป็นอิสระ ทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม มาตรา ยี่สิบเก้า ห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิกกระทำการอันใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง ในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระทั้งนี้ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม ตีความกฎหมายกันให้ชัดครับว่า โดยทางตรงหรือทางอ้อมมันเป็นอย่างไร ตรงไม่เท่าไหร่แต่ทางอ้อมอยากรู้ว่าอ้อมเท่าไหร่ถึงจะถือเป็นการครอบงำ การสืบทอดผู้นำโดยสายเลือดเช่นเดียวกับเกาหลีเหนือถือว่าตรงหรืออ้อม การทำตัวเป็นข่าวเพื่อปั่นกระแสให้พรรคเพื่อไทยยังมีอ้อมกว่านี้อีกหรือเปล่ากกต.ช่วยให้คำตอบที อยากรู้ครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ